เทื่อแรกเลยครับที่เฮ็ดอีหยังแบบนี้ มีพี่ลูกค้าทักมาหลังไมค์ครับผม บอกว่าอยากมาซื้อหมูยอไปฝากหมู่เด้เคยซื้อฝากตอนปีใหม่หมู่ว่าแซ่บแฮงแต่ระหว่างเดินทางนี่เอื้อยอยากกินหมูยอจักแท่งฮ้อนๆน้องนนท์ขอเป็นรสสาหร่ายเด้ออยากลองว่าซั่นขอมากะจัดให้เลยครับผมมื้อนี้ขอเป็นพ่อครัวจำเป็นอีหยังบ่เคยเฮ็ดก็สิได้เฮ็ดครับอุ่นหมูยอฮ้อนๆมาให้เอื้อยเพิ่นสไลด์ให้พร้อมแล้วก็แพ็คลงในกล่องให้อย่างดีเลยครับเตรียมตะเกียบไว้ให้นำครับผมเทื่อเอื้อยเพิ่นเดินทางแล้วเพิ่นสิได้กินง่ายๆ หวังว่าหมูยอแท่งนี้นะครับเอื้อยกินเข้าไปแล้วสิมีความสุขเด้อครับเด้อ
อันนี้หมูยอนนท์ทำให้เป็น2กล่องนะครับ
โอ้ได้ค่ะ
ใช่ครับนนท์เขียนไว้แล้วว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อ๋อ
เพราะนนท์ออกไปนึ่งหมูยอมาให้นึ่งมาให้แล้ว
ขอบคุณ
แล้วก็หั่นสไลด์ใส่กล่อง
โอ้ยขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะ
ตะเกียบมาให้ด้วยเผื่อกิน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ฝากก๋วยจั๊บ
อู้ขอบคุณค่ะน่ารักเสมอ
เดินขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณที่มาอุดหนุนขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับผมพี่นะบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ น่าจะสงกรานต์หรือจะหลังอาจจะหลังสงกรานต์
ได้ถ้าสงกรานต์เดี๋ยวผมกางเต็นท์รอเลยเล่นน้ำสงกรานต์
<laughs> ได้เลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ